สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้เราก็จะมา ต้มจืด เห็ดหอมนะคะ ใส่หมูสับ ใส่วุ้นเส้น ใส่ เห็ดหูหนูหอมนะคะ เห็ดหูหนูดำค่ะ ไม่ใช่เห็ดหูหนูหอม นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดหอมนะคะ เห็ดหอมแห้ง ที่บ้านไร่วังพยอมได้แช่น้ำไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวุ้นเส้น ส่วนอันนี้ก็จะเป็นฟองเต้าหู้ บางคนจะเรียกว่าเยื่อไผ่นะคะ จริงๆแล้วเป็นแค่ฟองเต้าหู้เท่านั้นนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเห็ดหูหนูนะคะ เห็ดหูหนูดำวันนี้เห็ดหูหนูขาวไม่ได้ ใส่นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหมูสับแล้วก็มาโขลกนะคะ ใส่กระเทียมพริกไทยดำ แล้วก็ ใส่น้ำปลานะคะ ใส่น้ำแข็งลงไป2ก้อน แล้วก็โขลกให้เหนียวนะคะ ให้เด้ง แต่ก็ไม่ถึงกับ เด้งมากนะคะ อันนี้เราก็ปิดฝาไว้ให้เขาเดือดก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่กันนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็เปิดฝา ใส่เห็ดหอมก่อนเลยนะคะ เห็ดหอม เห็ด หูหนูดำ ฟองเต้าหู้ วุ้นเส้น ใส่ไปพร้อมกันเลยนะคะ เพราะเราต้องเคี่ยวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหมูสับ ที่เราโขลก ก็จะใส่ ทีหลังนะคะ เราก็จะปิดฝาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อเขาเดือดอีกครั้งหนึ่ง เราก็ เปิดฝา เดี๋ยวเราก็ นี่ค่ะ หมูที่เราโขลกไว้นะคะ สับแล้วก็โขลก เราก็จะมาปั้นก้อนนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้ ก็ต้องรอดูนะคะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าน้ำแห้งเราต้องเติมน้ำอีกนิดนึง หมูก็สับไม่ละเอียดนะคะ ลูกสาวบอกทำไมไม่ใช้เครื่องปั่น ก็เนาะคนบ้านนอกไม่อยากใช้เครื่องปั่น สู้ใช้แรงสับ จะอร่อย ถึงใจมากกว่านะคะ คือ การทำอะไรด้วยการใส่ใจลงไปกับรายละเอียดนั้นทำให้ของดูน่ากินขึ้นมาในทันทีทันใดเลยนะคะ เขาเรียกว่าการใส่ใจในรสอาหาร อันนี้ก็จะมีเหนียวเหนียวบ้างนะคะ ถึงเราจะอยู่ ที่สูง เราก็ทำกินได้นะคะ นี่ เห็นไหมคะ หมูสับ เป็นก้อนๆแบบนี้เลยนะคะ ฟูๆด้วย นี่ เดี๋ยวต้องขอเติมน้ำอีกสักนิดนะคะ นี่ก็ได้ถ้วยใหญ่ หอม หอมกลิ่นของเห็ดหอมนะคะ เดี๋ยวใส่น้ำปลาลงไปในหมูสับ แล้วก็โขลกไปบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวขอชิมรสแป๊บหนึ่ง ยังไม่มีรสเค็มเลยนะคะ เราก็จะใส่เกลือนะคะ นี่ค่ะ เป็นเกลือเม็ดนะคะ ใส่ลงไป บ้านไร่วังพยอมทำอาหารจะชอบใส่ เกลือนะคะ จะอร่อย แล้วก็กินนัวกว่าใส่น้ำปลาหรือว่าซอสซีอิ๊วอะไรประเภทนี้นะคะ เดี๋ยวรอเกลือละลาย เราก็จะมาชิมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าอร่อยหรือเปล่า หรือว่าต้องเติมอะไรเพิ่ม ต้มจืดครั้งนี้ลืมดอกไม้จีนเลย ไม่ได้ใส่นะคะ เพราะว่าไม่ได้เอามาแช่น้ำ ลืมเลย เพราะว่าซื้อมาอยู่กันคนละถุง ก็เป็นนั้นว่าเดี๋ยวรอให้เดือดสักครู่หนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กำลังเดือดแบบนี้เลยนะคะ วันนี้ยังไม่ตักใส่ชามนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ